เธอเก่งจังเลยเนาะ อุ้ยอุ้ยหน้ามาแตก
แอบถ่ายฉันตอนเปิดหน้าม้าเหรอ
โนเธอเก่งมาก เธอแบบว่าตอนดราม่าตอนเสียใจเธออย่ามาบอกเธอละกัน เธอไปบอกทุกคนอะเธอไปขอความเห็นใจจากทุกคน โอ้โหขาวมากแล้วดู
เฮ้ย ก๋วยเตี๋ยวคลุกเส้นสูตรคุณยาย ยายเธอปะ
โอโอปักใต้บ้านเรา โอโอปักใต้บ้านเรา
คู่เดิม
หาดใหญ่ people เนาะ
เชียร์นิวเจนนิวคู่เดิม หาดใหญ่ people
เย่
อันนี้คือยังไม่ถ่าย แต่เจ้าของร้านใจดีไปปะ ยังไม่หมด
ไม่ไหวแล้ว
อ้ายกินเลย อันนี้ดี เลิศ
พี่นม
อุ้ย ฉันคือป้าจิตสวัสดีค่ะ
ดูหน้าครับแล้วก็จะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น นี่คือการมาถ่ายตึกเตะ เฟสกับเตตะวันวิหกรัก เราจะทำการรายงาน คุณผู้ชมทุกคนนะครับ ขณะนี้ ครับค้างคาวคุณกิติครับ ค้างคาวคุณกิติครับ ขณะนี้ เวลา 16:13 น. เราเนี่ย นั่งเครื่องบินมาตั้งแต่จากกรุงเทพถึงเชียงใหม่เราบิน flight 6 โมงกว่าๆป่ะถึงที่นี่ประมาณ7 โมง7 โมงกว่าๆแต่ทีนี้ flight เนี่ยมัน delay จากไปเชียงใหม่ไปแม่ฮ่องสอน flight delay ที่จริงเราต้องจากเชียงใหม่ 6 โมง ต่อเลย ต่อครับคือเราที่เราต้องต่อเลยจากเชียงใหม่ไปแม่ฮ่องสอนแต่ทีนี้ flight คือการ delay ก็คือเราต้องรออยู่ที่เชียงใหม่ประมาณ7 ชั่วโมงเราก็เลยออกไปหาอะไรทำที่เชียงใหม่ ก็ขากลับเราก็เร่งรีบเพื่อกลับมาที่จะมาขึ้นเครื่องบิน เพื่อไปทำการถ่ายเด็ดที่แม่ฮ่องสอนปรากฏว่า
อยู่เชียงใหม่ค่ะ
ขณะนี้ flight ได้ถูกยกเลิกลงแล้วครับ ใครจะไปใครจะพาไปแล้วเอาพาไปหน่อยได้ไหม ป้าพี่นมแต่ว่าเป็นเวลาพอนะที่เราจะสอนพี่นมเล่นเอาให้ได้เก่งๆเรามีเวลาพอว่า
ค่ะเกินไป เราจะต้อง
ตอนนี้ทางเลือกของเราก็คือ
เชียงใหม่
เราจะต้อง
จากเชียงใหม่ไปที่แม่ฮ่องสอน เขาจะไป
นั่ง รถตู้ จากเชียงใหม่หรือแม่ฮ่องสอน
กี่พันโค้ง
5,000 โค้ง เป็นเวลา 5 ชั่วโมง
ชั่วโมงละพันโค้ง
ชั่วโมงละพันโค้ง ซึ่ง
1 นาที เฉลี่ยเป็น1 นาที
เฉลี่ยสิ ตอนนี้ให้พี่นุชากินปลาแลกกับให้เครื่องบินขึ้นได้อ๋อกินปลาไหม กินปลาดีกว่าเนอะ
ลองกินทันโลสักหนึ่งตัว
เฉลี่ยนี่ ในคลิปนี้60 นาทีพันโค้งมันเท่าไหร่
ไม่คิดจะคิดไม่อะไรไม่ออกแล้วอยากให้คิดเลย อันนี้ที่ไหนไม่รู้นะครับ สายการบินใด
นะสายการบินใดๆเอาไม่เอาเดี๋ยวมึงขึ้นรถตู้ไม่ได้
ๆโอเคครับ ก็
โอเคครับ
โอเคครับ ก็ โค้งทั้งหมดเนี่ย ผมเคยไปมาแล้วเมื่อทริปที่แล้วกับพัดเหม่งเฟยก็คือชื่อทริปว่าลืมไปเลยว่าเคยกลัวโค้งเราจะกลับมากลัวกันอีกแล้วในวันนี้ แต่ครั้งที่แล้วเป็นรถแบบรถส่วนบุคคลมันก็
ทำได้อย่างนั้นเลยเหรอ
ครั้งที่แล้วเนี่ยเป็นรถส่วนบุคคลแต่คราวนี้จะเป็นรถตู้ที่จะมาพร้อมกับแรงสวิงแรงเหวี่ยงอย่างเต็มที่
16 โค้งเลยเหรอ
ไม่ถึงมัน
ฟิวอย่างนี้เหรอ
ไม่ได้ปะ ไปทำงานครับถ่ายเก๋ครับ นี่เขาบอกมีคนบอกโค้งแท้จริงแล้ว ไม่ที่บอก 5,000 โค้งนี่คือการเป็นโจ๊กแต่ว่ามีคนที่รู้จริงแล้วเขาบอกว่า มันมีทั้งหมด 1,864 โค้ง
ช่วยหาร ช่วยหารสิว่า ถ้าเก่งเลขนะคะอยากได้คนที่ช่วยหารว่า1864โค้งหาร5ชั่วโมงเนี่ยตกโค้งละ เท่าไหร่ค่ะ
มีเครื่องคิดเลขไหม
มีแต่ไม่รู้ว่าจะหารยังไง
อ๋อโอเคอ่ะลองใช้มือถือ
นึกถึงที่บวกเลขเลย
ครับผมก็ 5 ชั่วโมงเดี๋ยวเราต้องมาคิดว่าเราจะทำอะไรกันดีแล้วเราก็ จะดูว่าถ้าบนรถตู้มันจะรุนแรงหรือเปล่า
ร้อยวันพันปีไม่ร้าย สวัสดีไฮนะ
ดีขึ้นชั่วโมงละ6
ชั่วโมงละ6โค้ง
เอ้ยนาทีละ6
นาทีละ6โค้งเอง
ก็เยอะอยู่ดีอะ
6กว่า
เกมโรงเรียนยังไม่โหดขนาดนี้เลยอ่ะ
ใช่ พี่เจคืนนี้มีใช่ครับอยากจะบอกทุกคนว่าคืนนี้ จบจากคืนนี้มุกจะเป็นเมียหลวงนะครับเพราะฉะนั้นใครอยากดูมุกในบทบาทเมียน้อยวันนี้วันสุดท้ายคืนนี้ครั้งสุดท้ายแล้ว ครับไปดูมุกกันเยอะนะครับเรื่องนี้มุกแสดงดี
เชียงใหม่ไปแม่
อุ้ยโอมภวัต เนี่ยจะพูดถึงโอมภวัตนะ เราเพิ่งพูดไปเองว่า เราเพิ่งพูดไปเอง ตอนนั้นเราเป็นสายเล่นเกมเวลาที่เราไม่มีใครอะไรทำเราจะเล่นเกมในการบอกว่า ใครเหมาะสมกับอะไร แล้วเราก็จะบอกว่าเด็ก GMMTV คนไหนเหมาะกับการทำงานในกระทรวงไหน ซึ่ง โอมภวัตอยู่
โอมได้อยู่กระทรวงอะไร
สำนักงานตำรวจแห่งชาติของโอมใช่อยู่กับมีใครบ้างนะมีไบรท์มีโอม
แต่ดุลจะแต่ง
แต่ของผมเนี่ยกำลังเลือกอยู่ว่าจะอยู่อะไรกระทรวงอะไรเอารถตู้มาแล้วเดี๋ยวผมขอไปเดี๋ยวค่อยมาคุยเรื่องกระทรวงกันต่อนะครับผมขอไปขึ้นรถตู้เดี๋ยวรถตู้ตกรถตู้อีกจะเรื่องใหญ่ บ๊ายบายครับขอบคุณที่มาชมนะครับ
อยากโทรหา
คุณนายครับเอ้ย คุณ evening ครับ
ใช่ค่ะ
เหมือนคนแก่เลยอะ
จะมีแต่ โอ้โห
ผักกูด is good.
ปกติไม่กินไส้ทอดแต่ไส้ทอดอันนี้ เป็นไงเพื่อนครับ
ดีมาก รักมาก
ดี ทำไมท่านน้อยจังเลย นี่คือไฟป่า โห โห
มันก็ไม่มีควันไง
เอาที่แม่ฮ่องสอนก็คือควันเยอะมากๆใช่ปะฝุ่น
ก็คือไฟมันก็
งั้นใส่หน้ากาก